ท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย เป็นเมืองหลักมีนักท่องเที่ยวก่อนโควิดประมาณ 10 ล้านคน
นะ
อันนี้เป็นสถิติของปีที่แล้วนะคะ
เหนื่อยไว้ นะ
นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแบบรวมทั้งหมดทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะ อยู่ที่8ล้าน7เวียดนามก็อยู่ในจำนวนนี้นะคะพี่แล้วทีนี้เดี๋ยวค่อยแยกเวียดนามว่ามาทีนี้ปี
ก็นั่นแหละ
68 นะคะ ปีปัจจุบันเนี้ยนักท่องเที่ยวครึ่งปีนะคะ
นะ
นักท่องเที่ยวจะอยู่ที่4ล้าน5ได้รายได้ที่ด้านการท่องเที่ยวที่เข้ามาสู่จังหวัดนครราชสีมาปีที่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ income ค่ะไทย income นะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ จะ21,000 ล้านบาทนะคะ เป็นล้านบาท 21,000 ล้าน ของเราภาคอีสานของเราเนี่ยมี 20 จังหวัดของเราเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งในภาคอีสาน เราเป็นประตูเมืองสู่จังหวัด ภาคอีสานทั้งหมด 20 จังหวัด เป็นประตูเมืองนะคะ
ครับ
เวลาใครจะไปภาคอีสานเนี่ยจะต้องผ่านเราทางที่แบบว่าง่ายและสะดวกที่สุดของเราก็คือโดยรถยนต์ส่วนตัวและรถยนต์ส่วนตัวแล้วรองลงมาก็จะเนี่ยค่ะเป็นรถโดยสารนะคะ แล้วก็รถเช่าแล้วก็รถไฟแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นประเภทพวกบิ๊กไบค์เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยค่ะข้อเสียอยู่อย่างเดียวของเราก็คือมีสนามบินแต่ยังไม่มีเที่ยวบินเลย
ครับ ครับ
มันสะดวกกว่า อย่างเช่นรถยนต์อย่างเงี้ยเรามีมอเตอร์เวย์เรามีรถไฟความเร็วสูงที่จะเปิดในอนาคตข้างหน้า
ครับ
เรามีรถไฟรางคู่ มันก็ช่วย support ได้ นี้จะเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวของอำเภอปากช่องและก็จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวหนูพูดไปทีละอันแล้วกันนะคะ พี่ค่อยแปล
ครับผม
อันแรกเลยก็คือ Maison Mistake นะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมแบบว่า luxury แบบเกินกว่า 5 ดาวนะคะเพิ่งไป inspect มาแล้วก็เขามีประมาณ 22 ห้อง แล้วก็ถ้าปิด 22 ห้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 350,000 อันนี้คือถ้าเราเหมาอะนะ luxury ถัดมาก็จะเป็นทอสคาน่านะคะใกล้ๆ แล้วก็อันนี้อินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะ เขาใหญ่ก็เป็น chain ที่มาเปิดในปากช่อง แล้วก็เมอร์เวนพีคเมอร์เวนพีคที่ ตอนแรกจะมีเวลเน็ตด้วยแต่นี้เวลเน็ตเขาปิดปรับปรุงนะคะ
ครับ
แล้วก็จูปิเตอร์ อันนี้จะเป็นที่ที่เลือกมานี่คือจะเป็นกลุ่มแบบ luxury หมดเลยนะคะ คิริมายาที่คุณอินอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โฮเทลลาวาลิส แล้วก็โฮเทลมามิสเขาใหญ่ค่ะ อันนี้จะอยู่โซนปากช่องนะคะ ส่วนอันทั้งสามอันนี้จะอยู่ในเมืองอันนี้จะเป็น
sản phẩm mới đi.
เซ็นเตอร์พอยต์นะคะเซนทราแล้วก็แคนทารีที่เป็นระดับ 5 ดาว แต่ตั้งอยู่ในเมือง ในเมืองห่างจากเนี้ยประมาณ 100 กิโล เรามีสนามกอล์ฟ7สนามที่เป็นแบบว่า
是是
เล่นได้แบบ โอเคมากเลยนะคะ ก็จะมี ทอสคานาวอลเล่เรนโชชานวีเขาใหญ่กอล์ฟคลับคีรีมายา ก็คือที่นี่นะคะคีรีมายา
อ๋อ
สเตลล่าโอโซนเขาใหญ่ แล้วก็ Mountain Peak Mountain Peak ที่จะฉีกไปนิดหนึ่งจะอยู่ที่สีคิ้ว แล้วก็พาโนรามา6กับ7เนี่ยจะอยู่อำเภอสีคิ้ว สินค้า luxury ของเราอีกอันหนึ่งก็คือไวน์ค่ะ เขาใหญ่นี่เป็นแหล่งรวมไร่องุ่นที่ผลิตไวน์
ครับ
จะมีอยู่3-4เจ้า เจ้าที่หนึ่งเจ้าอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยจะอยู่วังน้ำเขียว ชื่อ Village Farm and Winery เจ้านี้ค่ะจะอยู่วังน้ำเขียว ส่วนอีก3เจ้าข้างบนเนี่ยค่ะอยู่ในปากช่อง ก็จะมีกรานมอนเต้ที่พี่จะไป
ครับ
อย่างกรานมอนเต้พีบีวัลเล่แล้วก็อาเซดินีซึ่งไวน์แต่ละไร่เนี่ยจะได้รางวัลทุกไร่เลย
ครับ
คือมีเหรียญการันตีไปชิมไวน์ที่การมอนเต้นะคะว่าไวน์แต่ละชนิดแดงขาวอะไรเงี้ยปากช่องเราก็มี dark sky ด้วย dark sky คือเขตพื้นที่ท้องฟ้ามืดสำหรับดูดาวบนท้องฟ้า เราได้ใบอนุญาตทั้งหมดเนี่ยเราได้ใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสถานีวิจัยดาราศาสตร์แห่งประเทศไทย ก็จะมี Fountain Tree Rain Tree แล้วก็ The Piano แล้วก็ Arsedini แล้วก็การบอนเต้ที่ไร่องุ่นก็ได้นะคะ ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือเขาใหญ่ National Park ซึ่งเป็นหนึ่งใน มรดกโลกค่ะ
ครับ
อันนี้คือ dark sky จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ก็จะเป็นพวกฟาร์มแกะสตาร์ดอย ฟาร์มโชคชัยเนี่ยซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงวัว แล้วก็ เขายายเที่ยง ซึ่งเป็นที่ผลิตกังหันลมกระแสไฟฟ้าพลังงานบริสุทธิ์ แล้วที่เราภาคภูมิใจแต่อันนี้จะอยู่ในเมืองนะคะโคราช Fossil Museum จะเป็นพิพิธภัณฑ์ 3 in 1 ก็คือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินไดโนเสาร์
ครับ
แล้วก็ช้างช้างดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสวนสัตว์สองอันล่างเนี่ยจะอยู่ในเมือง ส่วนอันนี้จะอยู่สีคิ้วส่วนข้างบนเนี่ยจะอยู่ปากช่อง
อาบัน
Secret Art Garden เนี่ยที่พี่ไปกันมาแล้วเมื่อช่วงเช้าถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park
อ่ารู้ครับ
ภาคปัจจุบัน อ่ะน้ำผ่านเลย อาหารของเราก็ไม่ธรรมดานะคะ ระดับแบบว่า luxury เลยนะคะ ก็ Midwinter เขาใหญ่ค่ะ แล้วก็คูนิคูนิอันกลางนี่จะเป็นคูนิคูนินะคะ แล้วก็อันถัดลงมายุ้งข้าวเขาใหญ่จะเป็นอาหารไทยนะคะ แล้วก็ลิทแมน แล้วก็เบลลาเบลลานี่จะเป็นอาหารออกแนวอีสานอีสานค่ะมีหลายประเภทมาก
ดี
เรามีอโกด้วยนะคะ
ก็ถึง
ก็มีจิมทอมสันเปิดปีละหนึ่งครั้งนะคะ1ปีเปิดแค่เดือนเดียวนะคะ แล้วก็ทุ่งมณีสอนนะคะไร่ทุ่งดอกทานตะวัน แล้วก็กรีนนีกรีนนีออร์แกนิกฟาร์มนี่เป็นกลุ่ม luxury เลยนะคะ อันนี้เป็นขายกลุ่ม luxury เลยที่เป็น family ที่เขาเป็นข้างในที่พักมันจะมีฟาร์มแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือฮอกไกโดฮอกไกโดนี่เป็น ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้สำหรับให้คนมาเที่ยวชมอยู่ในปากช่อง ยกเว้นนะคะ อันนู้นอยู่ปักธงชัย แล้วก็นอกนั้นน่ะจะอยู่ปากช่องอีเวนต์ก็คือกิจกรรมประเพณีในจังหวัดนครราชสีมาจะรวมหมดนะคะ แล้ว
Beautiful
จะดูคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็นแต่ละเดือนแต่ละที่ที่มีจัดอีเวนต์นะคะ ที่ผ่านมาอันนี้หนูไม่พูดแล้วกันมันเยอะมาก
ครับ
มันหลายอีเวนต์หนูจะพูด
อย่าไปไหนนะ
แต่เป็นไฮไลท์ก็คือที่ผ่านมาจัดกิจกรรมวิ่งวิบากสปาร์ตัน Race Thailand ที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คนตอบรับเยอะมากมาจากทั่วโลก
เราlà cái này
ทีนี้
Quốc tế.
อีเวนต์แบบใหญ่ระดับประเทศและระดับนานาชาติก็คือโคราชจะเป็นเจ้าภาพจัดพืชสวนโลก พืชสวนโลกนั้นนะระดับ A1 เลยนะคะ ไม่ใช่ไทยไทยปีนะคะ A1
คล้ายๆกับเชียงใหม่โอเค
เหมือนเชียงใหม่อะค่ะ แล้วในปี 2572 ที่อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
อ๋ออีกกี่ปีเลย
นี่69 68ใช่ไหมคะ9 70 71 72 4ทีนี้หนูขออนุญาตเปิดคลิป เดี๋ยวนะคะเราจะบอกว่าโคราชเนี่ยเป็นเมืองสามมรดกโลกยูเนสโกนะคะสามมรดกโลกก็จะมีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เขาใหญ่ดงพญาเย็นเขาใหญ่ จีโอพาร์คแล้วก็พืชสงวนชีวมณฑลสแกล่าหนูจะรวมคลิปมาเป็นคลิป ประมาณ 7 นาที เพื่อเรียนรู้ว่าโคราชมีอะไรในสามมรดกโลกเส้นทางที่ทท.นำเสนอค่ะ